สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูฝันใหม่อีกแล้วนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆคะ เราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ เรื่องหน้าที่อวัยวะของเราน่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเนื้อหาใหม่นะคะ เด็กๆคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาอวัยวะของเรา เด็กๆคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูวิดีโอกันก่อนเลยนะคะ
หนูน้อยยิ้มสวยหน้าใส เคล็ดลับง่ายๆใช้แปรงสีฟัน แปรงขึ้นแปรงลงทุกวัน จะได้มีฟันขาวสะอาดดี อาบน้ำวันละสองหน เด็กๆทุกคนจำให้ถ้วนที รักความสะอาดเช่นนี้ สุขภาพดี มีสุขจริงเอ่ย หนูน้อยยิ้มสวยหน้าใส เคล็ดลับง่ายๆใช้แปรงสีฟัน แปรงขึ้นแปรงลงทุกวัน จะได้มีฟันขาวสะอาดดี อาบน้ำวันละสองหน เด็กๆทุกคนจำให้ถ้วนที รักความสะอาดเช่นนี้ สุขภาพดี มีสุขจริงเอ่ย
เย้ ปรบมือดังๆให้เด็กๆคนเก่งหน่อยค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆขาอย่าลืมฝึกร้องเพลงกันด้วยนะคะ คราวนี้เรามาเริ่มเรียนรู้ เรื่องการดูแลรักษาอวัยวะต่างๆกันเลยค่ะ ดวงตา มีหนังตา และขนตา ช่วยป้องกันฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกที่เข้าสู่ดวงตา เราควรดูแลรักษาดวงตา โดยไม่มองแสงสว่างจ้า ควรอ่านหนังสือในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ ไม่อ่านหนังสือบนรถหรือเรือที่กำลังแล่น เมื่อมีฝุ่นละอองเข้าตา ให้ล้างตาด้วยน้ำสะอาด ไม่ขยี้ตา หากเกิดความผิดปกติขึ้นกับตา ควรบอกคุณพ่อ คุณแม่ คุณครู หรือผู้ปกครอง เพื่อให้จักษุแพทย์ตรวจดูและรักษานะคะเด็กๆ หู เรามีหูสองหูคือ หูข้างซ้ายและหูข้างขวา เราต้องระมัดระวัง รักษาหูไม่ให้น้ำเข้าหูในระหว่างอาบน้ำ เพราะอาจทำให้เป็นโรคหูน้ำหนวกได้ การสั่งน้ำมูกแรงๆ การตะโกนเสียงดังกรอกหู และการใช้ของแข็งแคะหู อาจทำให้เราหูหนวกได้นะคะเด็กๆ จมูก จมูกมีขนจมูกที่ช่วยดักจับฝุ่นละออง เมื่อหวัด เมื่อเราเป็นหวัด เราควรสั่งน้ำมูกเบาๆ ควรทำความสะอาดจมูกด้วยผ้าหรือสำลี ชุบน้ำหมาดๆเช็ดในรูจมูก และอย่านำเมล็ดผลไม้ ลูกปัดหรือของใช้ของแข็ง แหย่เข้ารูจมูกเป็นอันขาดนะคะ เพราะอาจทำให้จมูกอักเสบได้ค่ะ ปาก ฟัน และลิ้น เราจะต้องดูแลรักษาปาก ฟัน และลิ้น โดยการบ้วนปาก แปรงฟัน และแปรงลิ้น อย่างน้อยวันละสองครั้ง การบ้วนปากและการแปรงฟันจะช่วยขจัดเศษอาหารและป้องกันฟันผุ ส่วนการแปรงลิ้นจะช่วยทำให้ลิ้นสะอาดไม่เป็นที่สะสมของเชื้อโรค และทำให้ลิ้นรับรสชาติได้ดีนะคะเด็กๆ เส้นผม เส้นผมเป็นอวัยวะที่ปกคลุมศีรษะ ช่วยให้ความอบอุ่น ป้องกันสิ่งสกปรก และความร้อนไม่ให้ถูกหนังศีรษะ ควรทำความสะอาดเส้นผมด้วยการสระผมอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง เพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกที่เกาะอยู่ตามเส้นผมและหนังศีรษะให้หมดไปนะคะ มือ มือเป็นอวัยวะที่ใช้จับสิ่งของและใช้ทำงานต่างๆในชีวิตประจำวัน มือเราสัมผัสกับฝุ่นละอองและเชื้อโรคต่างๆ เราควรใช้สบู่ล้างมือก่อนกินอาหารและหลังออกจากห้องน้ำทุกครั้งนะคะเด็กๆ เท้า เป็นอวัยวะที่ใช้เดิน จึงเปรอะเปื้อนสิ่งสกปรกและอับชื้นได้ง่าย เราควรทำความสะอาดเท้าด้วยการล้างเท้าและเช็ดเท้าให้แห้งอยู่เสมอนะคะเด็กๆ เล็บ เล็บเป็นอวัยวะที่ป้องกันไม่ให้ปลายนิ้วได้รับอันตรายโดยง่าย ใช้ในการหยิบและแกะสิ่งของที่มีขนาดเล็ก และบางครั้งเราใช้เล็บเพื่อเกาผิวหนังบริเวณที่รู้สึกคัน เล็บจึงเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค จึงต้องรักษาความสะอาดเล็บมือและเล็บเท้าให้สะอาด โดยตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอนะคะเด็กๆ
เด็กๆ คะ เราดูวิดีโอจบแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูการบ้านกันค่ะ เด็กๆ คุณครูจะให้การบ้านเด็กๆนะคะ ให้นักเรียนบอกวิธีการดูแลรักษาอวัยวะต่างๆ มาคนละหนึ่งอย่าง แล้วนักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอ ส่งมาทางไลน์ครูฝันนะคะ เด็กๆ เต็มที่นะคะ สู้ๆค่ะ